เราอาจจะเจอหลักฐานอะไรสักอย่างหรือบทสวด เธอว่า สุดท้ายทั้งสามก็เข้ามาข้างในศาลร้างนี้ แคบและอับชื้น เศษไม้และใบไม้ปกคลุมที่พื้นบนหิ้งหักๆ มีตุ๊กตาดินเผาตัวเล็กๆ รูปแมวดำวางอยู่ ฝุ่นเครอะจับจนแทบไม่เห็นโครงร่าง แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจที่สุดก็คือ กรงเล็บบางอย่างที่ถูกขุดลึกลงไปบนพื้นไม้ มีรอยเลือดแห้งสีน้ำตาลเกรอะกรังติดอยู่เป็นทางยาว ทันใดนั้นเอง ประตูศาลที่ผุพังก็ปิดลงอย่างแรง เหมือนมีลมกระชาก แต่รอบข้างกลายกลับเงียบสนิทไม่มีแววลมแรง พวกเขาทั้งสามคงยืนตัวแข็งด้วยความตื่นตระหนก ก่อนจะได้ขยับตัว ก็ได้ยินเสียงขู่คำราม ดังมาจากมุมมืด ราวกับเสียงแมวป่าอันดุร้ายและหิวกระหาย ออกมาเดี๋ยวนี้นะ หลังตะโกน แต่กลับไร้เสียงตอบ มีเพียงเงาสีดำรูปร่างสูงเพรียวอย่างไม่สมกับแมวทั่วไป ปรากฏให้เห็นชั่วครู่ แสงตาสีแดงเรืองวับจนกระทั่งมันเคลื่อนตัวอย่างว่องไวหายวับไปในซอกหลืบ ทั้งสามคนรีบหนีออกมาจากศาลร้างทันที หัวใจเต้นกระหน่ำราวจะทะลุอกออกมา เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน พวกเขารีบนำเรื่องนี้ไปบอกผู้เฒ่ามั่น พอเฒ่ามั่นฟังด้วยสีหน้าเคร่งเครียดและกล่าวว่า ของบางอย่างในศาลนั้นอาจเป็นกุญแจที่ใช้สะกดวิญญาณปอบแมวดำ แต่การเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าอาจกระตุ้นพลังของมันให้ทวีความคลั่งยิ่งขึ้น ช่วงเวลาที่เหลือไม่มากนัก คืนเดือนมืดใกล้เข้ามาทุกขณะ ผู้เฒ่ามั่นเริ่มเตรียมเครื่องรางอักขระลี้ลับ และเทียนสีดำสำหรับพิธี คืนสาปสยอง ที่ต้องจัดขึ้นคืนเดียวกับคืนเดือนมืด เขาต้องการความช่วยเหลือจากหนุ่มสาวอย่างปุ้ม เต้ยและลัง เพื่อเป็นผู้ช่วยในพิธี โดยทุกคนต้องร่วมกันถือเทียนสีดำคนละเล่ม ห้ามให้ดับลงเด็ดขาดจนกว่าพิธีจะสิ้นสุด กลางดึกของคืนเดือนมืดมาถึง แสงไฟตามเสาไฟในหมู่บ้านส่องริบหรี่ ผืนฟ้ามืดสนิทไร้เงาจันทร์ สายลมวูบไหวเย็นเฉียดชวนสะท้านไปทั่วร่าง พิธีถูกจัดขึ้นที่ลานกว้างหน้าแท่นบูชาไม้โบราณ ซึ่งตั้งอยู่กลางหมู่บ้าน ผู้เฒ่ามั่นเริ่มสวดคำโบราณ เสียงสวดเบาๆฟังไม่ได้ศัพท์ดังเป็นจังหวะเชื่องช้า แต่มันกลับส่งแรงสั่นสะเทือนผ่านพื้นดิน เหมือนปลุกพลังอาถรรพ์ให้ตื่นจากนิทรา